สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกรมอุตุประกาศฉบับสองเตือนพื้นที่เสี่ยงหนักต้องระวังเมื่อวันที่สี่กันยายนกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ห้าถึงเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าฉบับที่สองลงวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยมีรายละเอียดดังนี้ในช่วงวันที่ ห้าถึงเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่องมรสุมกำลังแรงจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรส่วนบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ ห้าถึงเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ